กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวพนิดาวงษ์พินิจ รหัส หนึ่งสองศูนย์ ห้องหนึ่ง วันนี้จะมาพูดถึงในหัวข้อความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการสัมมนาค่ะ ค่ะ หัวข้อในเนื้อหาก็จะมีดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือประวัติของการสัมมนา ความหมายของการสัมมนา ความสำคัญของการสัมมนา วัตถุประสงค์ของการสัมมนา หลักการจัดสัมมนา องค์ประกอบของการสัมมนา ลักษณะของการสัมมนาที่มีประสิทธิภาพ ประโยชน์ของการสัมมนาและสุดท้ายคือสรุปค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มหัวข้อแรกกันเลยนะคะ หัวข้อแรกก็คือประวัติของการสัมมนาค่ะ การสัมมนานะคะมีรากฐานมาจากคำว่า Seminarium หมายถึงแปลงตกกล้านะคะ เริ่มต้นในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ใช้ฝึกนักบวชในศาสนาคริสต์ ต่อมาพัฒนาเป็นวิธีการเรียนการสอนที่มหาวิทยาลัยแฮลในเยอรมัน โดยให้นักศึกษาได้ค้นคว้าด้วยตนเอง และแพร่หลายไปยังมหาวิทยาลัยต่างๆ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา เช่น มหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์ ปัจจุบันการสัมมนาเป็นวิธีการเรียนการสอนที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านการศึกษาและการทำงานค่ะ ในหัวข้อที่สองนะคะ ก็คือความหมายของการสัมมนานะคะ คำว่าสัมมนาเนี่ยมาจากคำว่าสัมมนะหรือสัมมนา ซึ่งมันเรียกรวมกันได้ว่าสัมมนาซึ่งแปลว่าการร่วมใจกัน การประชุมร่วมกัน สัมมนานะคะมาจากภาษาอังกฤษคำว่า seminar ซึ่งแปลว่าการพบกันด้วยจิตใจ การสัมมนาคือกระบวนการประชุมที่มีเป้าหมายเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น และค้นหาข้อสรุปร่วมกัน ผู้เข้าร่วมนะคะมาเป็นผู้ที่มีความรู้หรือประสบการณ์คล้ายกันในหัวข้อที่สนใจ การสัมมนานะคะช่วยกระตุ้นการเรียนรู้แบบเปิดกว้างและอิสระ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์และการแก้ไขปัญหา มีการอภิปรายซักถามและถกเถียงกันในกลุ่ม รวมถึงการเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญหรือที่ปรึกษา ผลลัพธ์ของการสัมมนานะคะนำไปสู่การพัฒนาหรือดำเนินการที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ สามนะคะ ความสำคัญของการสัมมนานะคะ มีทั้งหมด ห้า อย่างด้วยกันนะคะ อันดับแรกก็คือ การสื่อสารรวดเร็วและชัดเจนช่วยลดความเข้าใจผิด และเพิ่มประสิทธิภาพในการติดต่อสื่อสารค่ะ สองนะคะก็คือระดมความคิดเห็นและประสบการณ์เพื่อพัฒนาความรู้และวิธีแก้ปัญหาที่ตอบโจทย์ค่ะ สามนะคะ เป็นสื่อกลางในการสร้างความรู้สึกร่วมแรงร่วมใจ สร้างความเป็นหนึ่งเดียวขององค์กร สี่นะคะ เทคนิคในการได้มาซึ่งแนวคิดและประสบการณ์ เพื่อนำไปพัฒนาองค์กรค่ะ และสุดท้ายนะคะ ห้า เป็นเครื่องมือช่วยปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกในงานและการถ่ายทอดนโยบายค่ะ ต่อมานะคะ หัวข้อก็คือวัตถุประสงค์ของการสัมมนานะคะ วัตถุประสงค์ของการสัมมนานะคะ เรามีทั้งหมดด้วยกัน เจ็ด วัตถุประสงค์ด้วยกันนะคะ เริ่มที่ข้อแรกกันเลยค่ะ คือ การชี้แจงและทำความเข้าใจให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติ กฎเกณฑ์ หรือระเบียบที่จำเป็นสำหรับการดำเนินงานในองค์กรค่ะ สองนะคะก็คือการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ สร้างโอกาสให้ผู้เข้าร่วมนะคะ ได้แบ่งปันความคิดเห็นและความรู้นะคะ และประสบการณ์ระหว่างกันและกับวิทยากรค่ะ สามนะคะ การสร้างความสัมพันธ์ในหมู่คณะเพื่อ เพื่อนะคะให้การทำงานของเราอ่ะมีประสิทธิภาพและช่วยให้บรรลุผลสำเร็จร่วมกันค่ะ สี่นะคะ การเพิ่มพูนความสามารถและประสบการณ์ให้ผู้เข้าร่วมนะคะ มีเอ่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะ ได้รับความรู้และทักษะใหม่ๆ ที่สามารถนำไปปรับใช้ในงานได้ค่ะ หัวข้อที่ห้านะคะ ก็คือการแก้ปัญหาและการตัดสินใจ ช่วยให้ผู้เข้าร่วมนะคะ สามารถวิเคราะห์หาวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมค่ะ หกนะคะ ก็คือการประสานงานระหว่างบุคคลหรือกลุ่มต่างๆ เพื่อให้เกิดการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุเป้าหมายร่วมกันค่ะ และสุดท้ายหัวข้อที่เจ็ดนะคะ ก็คือการกำกับติดตามและประเมินการทำงาน ใช้เป็นแนวทางนะคะ ในการปรับปรุงและพัฒนาทำงานให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็คือหลักในการจัดสัมมนานะคะ มีทั้งหมด เจ็ด หลักด้วยกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือกำหนดหัวข้อและเป้าหมายในการสัมมนานะคะ ให้สอดคล้องกับปัญหาหรือความต้องการขององค์กรนะคะ โดยมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาแนวทางที่ช่วยส่งเสริมองค์กรค่ะ สองนะคะ ก็คือระดมความคิดและความเห็นอย่างเสรีเพื่อให้ผู้เข้าร่วมนะคะ ได้เสนอแนะและหาข้อสรุปร่วมกัน ซึ่งจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและพัฒนาบุคคลในระยะยาวนะคะ สามนะคะ ก็คือผู้จัดสัมมนานะคะ ต้องมีความรู้หลากหลายด้านเลยนะคะ ทั้งในด้านสังคมศาสตร์และพฤติกรรมศาสตร์นะคะ รวมถึงทักษะในการสื่อสาร การบริหารบุคคล และการสร้างความสัมพันธ์ในหมู่คณะค่ะ สี่นะคะก็คือทัศนคติของผู้จัดสัมมนาค่ะ มีผลสำคัญนะคะ ควรเห็นคุณค่าของการสัมมนาในฐานะเครื่องมือพัฒนาบุคลากร และสร้างศักยภาพขององค์กรค่ะ ห้านะคะก็คือการมีส่วนร่วมจากผู้เข้าร่วมสัมมนาค่ะ ที่มีประสบการณ์ในเรื่องที่สัมมนา และสามารถเตรียมข้อมูลที่เกี่ยวข้องเอ่อล่วงหน้านะคะ จะช่วยให้การสัมมนานะคะ มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น หกนะคะก็คือเลือกใช้รูปแบบการประชุมที่เหมาะสม โดยพิจารณาจากปัญหาและลักษณะของผู้เข้าร่วม เพื่อให้เกิดการระดมความคิดและสร้างสรรค์วิธีการแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และสุดท้ายเจ็ดนะคะก็คือการทำรายงานสรุปหลังสัมมนาเพื่อให้ทุกฝ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องได้ประโยชน์และสามารถนำผลลัพธ์ไปปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาต่อไปค่ะ องค์ประกอบของการสัมมนานะคะ มีทั้งหมด ห้า ด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรกก็คือองค์ประกอบด้านเนื้อหาค่ะ เริ่มจากข้อแรกกันเลยนะคะ ก็คือหัวข้อในการสัมมนาเนี่ยนะคะ ควรเป็นเรื่องที่ทันสมัยสอดคล้องกับปัญหาที่ต้องการแก้ไขมีขอบเขตชัดเจน และมีชื่อเรื่องที่เข้าใจง่ายค่ะ สองนะคะก็คือวัตถุประสงค์ของการสัมมนา ควรระบุชัดเจนเพื่อให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้าใจถึงเป้าหมาย เช่น การสำรวจปัญหา การหาแนวทางแก้ไข หรือการแลกเปลี่ยนผลงานวิจัยค่ะ สามนะคะก็คือหัวข้อย่อย อาจมีการจัดบรรยายหรือว่าอภิปรายในหัวข้อย่อยที่สอดคล้องกับหัวข้อหลัก เพื่อให้ผู้เข้าร่วมนะคะ เห็นทิศทางในเห็นทิศทางของปัญหาและการเตรียมการเรียนรู้นั่นเองค่ะ สี่นะคะก็คือกำหนดการสัมมนา การระบุรายละเอียดนะคะ เช่น ชื่อเรื่อง วัน เวลา และสถานที่ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมนะคะ เตรียมตัวล่วงหน้านั่นเอง และสุดท้ายนะคะก็คือผลที่ได้จากการสัมมนา ผู้จัดสัมมนานะคะ ควรหวังให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยได้ประโยชน์ เช่น ได้รับความรู้หรือพัฒนาตนเองและงานนะคะ อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมานะคะ องค์ประกอบด้านบุคลากรค่ะ มีทั้งหมด สาม บุคลากรหรือ สาม อย่างด้วยกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็คือบุคลากรฝ่ายการจัดสัมมนา เป็นบุคคลที่หรือคณะกรรมการที่ดูแลการดำเนินงานโดยมีการแบ่งหน้าที่นะคะ ได้แก่คณะกรรมการดำเนินการจัดสัมมนา มีประธาน รองประธาน เลขานุการ และผู้ช่วยที่รับผิดชอบการจัดสัมมนาทั้งหมดค่ะ คณะอนุกรรมการฝ่ายต่างๆนะคะ ดูแลในด้านเฉพาะ เช่น เอกสาร กิจกรรม สถานที่อาหารและเครื่องดื่ม การเงินและการประเมินผลค่ะ สองนะคะ วิทยากร วิทยากรนะคะก็คือเป็นผู้ที่ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับผู้เข้าร่วมสัมมนา โดยใช้เทคนิคและสื่อที่หลากหลาย วิทยากรที่ดีนะคะควรมีคุณสมบัติเช่น ความเชี่ยวชาญในหัวข้อสัมมนา ทักษะการถ่ายทอดความรู้ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี คิดก้าวหน้า มีเหตุผลและมีชื่อเสียงในสังคมค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อสามนะคะก็คือผู้เข้าร่วมสัมมนาค่ะ ผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะก็คือเป็นบุคคลที่มีความสนใจหรือประสบปัญหาที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อสัมมนา ต้องการแสวงหาแนวคิดใหม่ๆ หรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้กับผู้อื่น โดยทั่วไปผู้เข้าร่วมมีพื้นฐานความรู้ปัญหาที่ใกล้เคียงกันค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ประกอบด้านสถานที่ เครื่องมือ อุปกรณ์ต่างๆ มีทั้งหมด เก้า อย่างด้วยกันค่ะ อันดับแรกก็คือห้องประชุมใหญ่นะคะ ก็คือห้องประชุมที่มีขนาดใหญ่ที่รองรับผู้เข้าร่วมทั้งหมดสำหรับการบรรยาย อภิปราย หรือสัมมนา โดยต้องกำหนดจำนวนที่นั่งให้เพียงพอค่ะ สองนะคะ ก็คือห้องประชุมย่อย ห้องขนาดกลางหรือเล็กที่อาจมีหลายห้องอยู่ใกล้กับห้องประชุมใหญ่เพื่อสะดวกในการประสานงาน สามนะคะ ก็คือห้องรับรอง ห้องสำหรับวิทยากรและแขกพิเศษใช้พักผ่อนเพื่อเตรียมตัวก่อนสัมมนาค่ะ สี่นะคะ ห้องรับประทานอาหารว่าง พื้นที่สำหรับผู้เข้าร่วมสัมมนาในการผ่อนคลายและรับประทานอาหารว่างระหว่างการสัมมนาค่ะ ห้านะคะ ห้องรับประทานอาหาร ห้องสำหรับการรับประทานอาหารหลัก เช่น อาหารเช้า กลางวัน เย็น ในกรณีสัมมนาหลายวันค่ะ หกนะคะ ก็คืออุปกรณ์โสตทัศนูปกรณ์ ประกอบด้วยไมโครโฟน เครื่องขยายเสียง จอภาพ เครื่องฉายภาพ อุปกรณ์แสงและเสียงที่จำเป็นค่ะ เจ็ดนะคะ ก็คืออุปกรณ์เครื่องมือที่จำเป็นอื่นๆ เช่น คอมพิวเตอร์ เครื่องพิมพ์ดีด เครื่องถ่ายเอกสาร และวัสดุที่จำเป็นสำหรับเอกสารประกอบคำบรรยายและสรุปผลการสัมมนาค่ะ แปดนะคะ ก็คืออุปกรณ์ด้านเครื่องเขียน เช่น กระดาษ กระดาษสีขาว ปากกา ดินสอ แฟ้ม บัตรชื่อ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการจดบันทึกค่ะ และสุดท้าย เก้า นะคะ เอกสารประกอบคำบรรยายของวิทยากร เอกสารวิทยากรส่งล่วงหน้า หรือทำแจกหลังการบรรยาย เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสามารถทบทวนเนื้อหาหลังการสัมมนาค่ะ ค่ะ ต่อไปองค์ประกอบด้านเวลานะคะ มีทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือระยะเวลาในการสัมมนานะคะ โดยทั่วไปการสัมมนานะคะ จะใช้เวลาประมาณ สามถึงเจ็ด วัน ขึ้นอยู่กับการ เอ่อ ขึ้นอยู่กับหัวข้อสัมมนา หากเวลาน้อยนะคะ อาจทำให้การอภิปรายนะคะ ไม่กว้างขวางพอ แต่ถ้าเวลา เอ่อ มากเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้ผู้เข้าร่วมนะคะ เบื่อหน่ายและเกิดความสนใจน้อยลงค่ะ ข้อสองนะคะ ก็คือระยะเวลาสำหรับการเตรียมการนะคะ ผู้จัดการสัมมนานะคะ ควรวางแผนให้ชัดเจนเกี่ยวกับระยะเวลาในการดำเนินการต่างๆ ตั้งแต่การประชุมวางแผน การจัดเตรียมสถานที่ การติดต่อวิทยากร จนถึงการจัดการงบประมาณ ซึ่งต้องคำนึงถึงว่าแต่ละกิจกรรมนะคะ ต้องใช้เวลามากน้อยเพียงใดค่ะ สามนะคะ ก็คือการเชิญวิทยากร การจัดการเรื่องนี้นะคะ ควรจัดการให้ดีๆเลย เพราะว่าวิทยากรนะคะ ที่มีชื่อเสียงนะคะ ตารางจะแน่นมาก แล้วก็การจองตัวนะคะ อาจต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือเป็นปีเลยก็มีนะคะ บางท่าน ผู้จัดสัมมนานะคะ ก็ควรเตรียมความพร้อมในการ เอ่อ ในกรณีที่แบบว่าวิทยากรไม่สามารถเข้าเข้าร่วมได้นะคะ ก็ต้องมีวิทยากรสำรองที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกันค่ะ ข้อสี่นะคะ เวลาที่ใช้ในการสัมมนานะคะ จำนวนวันและวันที่ที่ใช้สัมมนานะคะ ขึ้นอยู่กับหัวข้อและปัญหาที่จะพูดคุย หากใช้เวลาน้อยอาจไม่สามารถสำรวจปัญหาได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าใช้เวลานานเกินไปนะคะ ก็อาจทำให้เกิดความสนใจลดลง ดังนั้นการสำรวจวันและเวลาจึง เอ้ย การกำหนดวันและเวลานะคะ จึงควรเหมาะสมและสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความสนใจของผู้เข้าร่วมค่ะ และองค์ประกอบสุดท้ายนะคะ ก็คือองค์ประกอบด้านงบประมาณค่ะ มีทั้งหมด หก อย่างด้วยกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง การวางแผนงบประมาณนะคะ คณะผู้ดำเนินการเนี่ยต้องทำการประมาณค่า เอ่อ ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นสำหรับการจัดการสัมมนาอย่างรอบคอบนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่างบประมาณเพียงพอแล้วก็ไม่ขาดหรือมากเกินไปนั่นเองค่ะ สองนะคะ ก็คือการประมาณค่าใช้จ่าย เอ่อ แต่ละฝ่ายเนี่ยที่รับผิดชอบนะคะ จะต้องทำการประมาณค่าใช้จ่ายในรูปแบบบัญชีค่าใช้จ่ายและเสนอให้ฝ่ายเหรัญญิกนะคะ และที่ประชุมพิจารณาก่อนอนุมัติค่ะ สามนะคะ ก็คือการจัดซื้ออุปกรณ์ เอ่อควรมีการสำรวจราคาและเตรียม เอ่อรายการวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการจัดสัมมนาอย่างละเอียดนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยง เอ่อ เพื่อหลีกเลี่ยงการประมาณการที่ไม่ถูกต้อง โดยควรมีการคาดการณ์เกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายด้วยนั่นเองค่ะ สี่นะคะ การจัดทำงบประมาณนะคะ เพื่อได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมนะคะ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายแต่ละฝ่ายแล้ว ให้จัดทำงบประมาณรวมและนำเสนอฝ่ายบริหารเพื่อขออนุมัติค่ะ ห้านะคะ การ เอ่อ สรรหางบประมาณนะคะ งบประมาณจะถูกสรรหาจากหน่วยงานหรือองค์กรธุรกิจที่มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาบุคลากร โดยต้องจัดสรรหรือทำโครงการเนี่ยนำเสนอเพื่อขออนุมัติทำการเบิกจ่ายตามที่ได้จัดสรรค่ะ และสุดท้ายข้อหกนะคะ ก็คือการขอความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นๆ บางครั้งนะคะ การขอความร่วมมือจากหน่วยงานหรือ เอ่อ องค์กรธุรกิจอื่นๆเนี่ย เพื่อสนับสนุนงบประมาณ ซึ่งอาจรวมถึงอุปกรณ์และการประชาสัมพันธ์กิจกรรมค่ะ องค์ประกอบของการสัมมนานะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด อย่างด้วยกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือกำหนดจุดมุ่งหมายชัดเจนนะคะ ควรมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในการจัดสัมมนาและแจ้งให้ผู้เข้าร่วมนะคะทราบ เพื่อให้ทุกคนนะคะมุ่งไปในทิศทางเดียวกันค่ะ สองนะคะ เสริมสร้างความรู้ประสบการณ์สัมมนาควรช่วยเสริมสร้างความรู้ใหม่ๆนะคะ และประสบการณ์ที่มีคุณค่าแก่ผู้เข้าร่วมค่ะ สามนะคะ ก็คือเปิดโอกาสแลกเปลี่ยนนะคะ ความคิดเห็น ควรให้มีการพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้เข้าร่วมอย่างกว้างขวางค่ะ ต่อไปนะคะ สี่ค่ะ เอ่อ ร่วมกันแก้ไขปัญหาสร้างโอกาสให้ผู้เข้าร่วมนะคะ ได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาที่มีอยู่หรือที่เกิดขึ้นระหว่างการสัมมนาค่ะ ห้านะคะ ก็คือใช้เหตุผลในการตัดสินใจ ผู้เข้าร่วมนะคะ ควรใช้ปัญหาและเหตุผลในการตัดสินใจเกี่ยวกับปัญหาต่างๆค่ะ หกนะคะ ก็คือมีวิญญาณประชาธิปไตย ควรมีการเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นและมีมารยาทในการพูดและฟังค่ะ เจ็ดนะคะ ก็คือความกระตือรือร้น ผู้เข้าร่วมนะคะ ควรมีความกระตือรือร้นที่จะทำงานร่วมกันเพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมาย แล้วก็แปดนะคะ ผู้นำที่ดีนะคะจำเป็นต้องมีผู้นำที่มีความสามารถในการจัดเตรียมและดำเนินการสัมมนาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เก้านะคะ การจัดการที่ดีเนี่ยมีการจัดการที่ราบรื่นนะคะ เช่น เชิญวิทยากรที่น่าสนใจและการดำเนินการตามกำหนดการอย่างชัดเจนนะคะ สิบนะคะ อุปกรณ์และสถานที่นะคะ ควรมีอุปกรณ์ที่เพียงพอและมีคุณภาพ เช่น เอกสาร เครื่องมือ โสตทัศนานุปกรณ์ และสถานที่ที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ สิบเอ็ด ผลลัพธ์ที่ใช้ได้จริงนะคะ ผลที่ได้จากการสัมมนานะคะ ควรไปควรเอ่อไปใช้ประโยชน์ได้จริงทั้งต่อตนเอง และองค์กรที่เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ ค่ะหัวข้อต่อไปเลยนะคะ ก็คือประโยชน์ของการสัมมนานะคะ มีทั้งหมดสองอย่างด้วยกันนะคะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือประโยชน์ต่อตนเอง ประโยชน์ต่อตนเองนะคะ หนึ่งก็คือเพิ่มทักษะและความรู้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและการปรับตัว เอ่อ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆค่ะ สองนะคะ พัฒนาบุคลิกภาพ ปรับปรุงวิธีการทำงานให้เหมาะสมกับงานที่รับผิดชอบค่ะ สามนะคะ เสริมสร้างความเชื่อมั่นส่งเสริมให้กล้าตัดสินใจและเผชิญปัญหาค่ะ สี่นะคะ เรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ เอ่อ เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าค่ะ ห้านะคะ ก็คือขยายเครือข่าย เอ่อ ทำให้รู้จักบุคคลและเพื่อนร่วมงานมากขึ้นค่ะ ต่อไปประโยชน์ต่อองค์กรนะคะ ประโยชน์ต่อองค์กร หนึ่ง ก็คือสร้างทัศนคติที่ดีส่งเสริมให้ เอ่อ บุคลากรมีทัศนคติที่ถูกต้องในการทำงาน สองนะคะ เพิ่มขวัญกำลังใจ ช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนบุคลากรโดยการพัฒนาคุณภาพของผู้ปฏิบัติงาน สามนะคะ ยกระดับความสามารถเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจนโยบายขององค์กรค่ะ สี่นะคะ ปรับ เอ่อ เอ่อ ประหยัดงบประมาณนะคะ ลดการใช้จ่ายโดยการเพิ่มประสิทธิภาพของบุคคลค่ะ ห้านะคะ ก็คือสร้างความสามัคคีส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงและประสบการณ์ซึ่งกันและกันค่ะ ค่ะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการสรุปค่ะ การสัมมนานะคะ คือการประชุมที่มุ่งเน้นไปที่การหารือและการหาแนวทางแก้ไขปัญหาเฉพาะเรื่องโดยผู้เข้าร่วมนะคะ สามารถอภิปรายและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเสรี การสัมมนาเป็นรูปแบบที่เอ่อเป็นรูปแบบที่เหมาะสมสำหรับกลุ่มผู้ที่มีประสบการณ์ และเข้าร่วมทุกคนมีความเท่าเทียมในการแสดงความคิดเห็นค่ะ วัตถุประสงค์หลักของการสัมมนาคือส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความรู้ และข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหาในองค์กร องค์ประกอบที่สำคัญของการสัมมนานะคะประกอบไปด้วยหลักๆ เนื้อหา บุคลากร สถานที่ อุปกรณ์ เวลา และงบประมาณค่ะ การสัมมนาที่ดีนะคะควรเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมนะคะได้เปลี่ยนความคิดเห็นอย่างกว้างขวางนะคะ เอ้ย ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างกว้างขวาง มีความกระตือรือร้นในการทำงาน เอ่อ ร่วมกันเพื่อบรรลุเป้าหมายไว้ และมีการจัดการที่ดีเพื่อเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจมากยิ่งขึ้นในหมู่ผู้เข้าร่วมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่ รับชมนะคะ หวังว่า ข้อมูลที่ให้ไป จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ ขอจบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ